อยากบอกความรู้สึกคนไกลบ้านว่าอยากกลับบ้านปันใดยายจ๋านี่คิดฮอดบ้านขนาดพี่น้อง อยากกลับไปอยู่ยาวๆเบื่อแล้วเมืองนอกเนี่ยแต่มันก็กลับบ่ได้ <laughs> อยากกลับบ้านนาแต่บ่ฮู้ว่าสิเมื่อจังใด จากบ้านมาไกล มีใครจะคอยห่วงหา จากแม่จากลูกทิ้งบ้านทิ้งไร่ทิ้งนา เหน็ดเหนื่อยแล้วพ่อจ๋าสิฮู้บ่ว่าลูกนี้ป่วยใจ สองปีผ่านไป จากเขาขอบ่ได้คืนนา โควิดนี่นา นำพาให้เราจากไกล อยากคืนเมื่อบ้าน กอดแม่ก็เมื่อบ่ได้ พ่อจ๋าลูกแทบขาดใจบางมือนั่งให้มีไผหูบ่ ลูกเต้าคิดต่อมือใดน้อแม่เจ้าสิมา กี่หยดน้ำตาถึงจะมีค่ากับคำว่ารอ จากคนทางบ้านมาสร้างฐานะ บางวันก็ท้อ บางมือนั่งให้มีคนห่วงใยกันบ้างบ่นอ ได้แต่แงนมองลูกพ่ออีหลาอย่าท้อยังมีลูกพ่ออยู่เด้อ คิดฮอดพี่น้องขาคิดฮอด <laughs> ผัวบอกอย่าท้อเด้อ อย่าท้อเด้อ มันสิได้เจอสักวันคงได้คืนนา รอก่อนเด้อ รอลูกแม่จ้า
Geel water geven, hè.
ตะวันลับฟ้า
Zeg.
น้ำตาหลั่งไหล
Ik ben wel water geven, hè.
อยากกลับเมืองไทยวอนพ่อพระไสยคุ้มครองเถิดนา วอนไหว้เทวารักสุมรักษาลูกเต้าให้ดี เบิ่งแม่เท่าเท่า วอนเจ้าคุ้มครองให้ดี บอกบุญยังมีชาตินี้คาดว่าปลายปีคงได้หวนคืน นี่คือความรู้สึกนะคะผ่านจากคนไกลที่แสนทรมานด้วยความคิดถึงบางครั้งชีวิตคนต้องเลือกเนาะทำได้เพียงอย่างเดียว ครอบครัวตัวเองก็ต้องดูแลแต่หัวใจห่วงใยสุดๆพี่น้องคะทำนองเพลงนี้บอกเลยว่าระบายออกมาสุดใจในความรู้สึกคนไกลบ้าน เข้าใจกันได้เด้อคนทางไทยนะคะ อยากกลับเมืองไทยวอนพ่อพระไสยคุ้มครองเถิดนา วอนไหว้เทวารักสุมรักษาลูกเต้าให้ดี เบิ่งแม่เท่าเท่า วอนเจ้าคุ้มครองให้ดี เกิดบุญยังมีชาตินี้คาดว่าปลายปีคงได้หวนคืนโอ้ยคิดฮอดขอให้แม่เป็นร่มโพล่มไทรนะสุขภาพแข็งแรงเข้มแข็งรักษากายรักษาใจรอลูกคนไกลเด้อแม่แม่เอ่ยฝากถึงด้วยเสียงเพลงนี้นะคะบอกเลยทุกคนอยากไปกอด เนาะอ้อมกอดของพ่อแม่กำลังใจของพ่อแม่สำคัญที่สุดของที่สุด นะคะเนาะบุญคุณยกไว้เหนือหัวถ้าลูกเจ้าเห็นได้แค่นี้ก็ขอให้ยอมรับสภาพความเป็นจริงกันเด้อ